สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการวันละตอนสอนรวย วันนี้ผมมีอีกหนึ่ง topic นะครับที่เรียกว่ามีความน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียว นั่นก็คือต้นทุนชีวิตสร้างได้ไม่ยากนะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าคนเรานั้นนะครับมีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะรวย บางคนอาจจะจน แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วต้นทุนชีวิตเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างได้และพัฒนาได้ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับถ้าหากว่าเรามีรายได้เพียงแค่ทางเดียว นั่น ไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน อย่างเช่นบางคนอาจจะขายของเพียงแค่อย่างเดียว มีรายได้เพียงแค่ทางเดียว วันหนึ่งถ้าหากว่าลูกค้าเขาลดลง แล้วเขาจะทำยังไงต่อ อย่างบางคนนะครับเป็นพนักงานกินเงินเดือนประจำ ถ้าหากว่าวันหนึ่งถูกไล่ออกหรือว่าลาออก แล้วเขาจะทำยังไงต่อ ดังนั้นวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ ว่าการที่เรามีเพียงแค่ช่องทางในการสร้างรายได้เพียงแค่หนึ่งช่องทางนั้นไม่เพียงพออย่างแน่นอน ดังนั้นวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องมาทำการพัฒนาต้นทุนชีวิตของเรา เพื่อสามารถเปิดสร้างรายได้ให้กับเราในช่องทางที่สอง ช่องทางที่สาม และช่องทางที่สี่ ต่อๆไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นวันนี้ผมก็นำเอาหัวข้อนี้มาร่วมกันแบ่งปันว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำการพัฒนาต้นทุนชีวิตของเราได้ยังไง ข้อที่หนึ่งก็คือความรู้ครับ หรือว่า knowledge เรามาลองคิดดูก่อนว่าจริงๆแล้วตัวเราเองเนี่ยนะครับในปัจจุบันเรามีความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ไม่จำเป็นที่จะต้องมาจากการเรียนหนังสือนะฮะ อย่างเช่น เอ๊ะ เราจบ สาขานี้เราเรียนด้านนี้มา ไม่จำเป็นเลย แต่ความรู้เราสามารถที่จะหาจากแหล่งต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นมาจากการดู YouTube นะครับ อย่างเช่นรายการวันละตอนสอนรวยแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเรานะ เกี่ยวกับการลงทุนให้กับพวกเราทุกๆคนนะฮะ หรือว่ายังมีช่อง TikTok มีการอ่านบทความต่างๆ ดูโทรทัศน์อ่านหนังสือพิมพ์ หรือแม้กระทั่งการฟังพอดแคสต์นะฮะ อย่างเช่นช่องวันละตอนสอนรวยแบบนี้ก็คล้ายๆกับฟังพอดแคสต์นะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสามารถที่จะเปิดฟังไปได้ในขณะที่กำลังกลับบ้านนั่งรถเมล์ขับรถกลับบ้าน ก็สามารถฟังวันละตอนสอนรวยแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเราเองนะ ต่อมาข้อที่สองก็คือทักษะและประสบการณ์หรือว่า skill นะฮะ มาจากไหน จริงๆแล้วทักษะและประสบการณ์ก็คือมาจากการที่เรารู้จักเรียนรู้ข้อผิดพลาดที่มันซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขจนเกิดความชำนาญนะครับ ทักษะนี้ก็คือมาจากการที่ลงมือทำบ่อยๆ อาจจะมาจากการที่เราทำงานประจำ อาจจะมาจากงานอดิเรก หรือมาจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ อย่างเช่นเพื่อนผมบางคนครับ ชอบปลูกต้นไม้ ปลูกกระบองเพชรแบบนี้นะใช้วันว่างของเขาในการปลูกสิ่งเหล่านี้ จนวันหนึ่งเขาก็มีความเรียกว่า skill มีความสามารถในการปลูกต้นกระบองเพชรนะฮะหรือแม้กระทั่งการปลูกต้นไม้ ในขณะที่เพื่อนๆหลายๆคนครับ ปลูกต้นไม้ยังไงก็ตาย แต่ว่าเพื่อนผมคนนี้ปลูกแล้วรอดทุกต้นเลย เขาก็สามารถที่จะเอาทักษะประสบการณ์ ตรงนี้มาทำการถ่ายทอดต่อให้กับเพื่อนๆคนต่อๆไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยคือใช้ทักษะและประสบการณ์ของตนเองให้เป็นประโยชน์ ต่อมาข้อที่สามก็คือ connection หรือว่าเครือข่ายมาจากคนรู้จักนั่นเอง เรามาลองดูครับว่าเรานั้นมีคนรู้จักรอบตัวเราเนี่ยมากมายขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติ พี่น้อง เพื่อนของตนเอง เพื่อนของพ่อ เพื่อนของแม่ หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่ทำงาน ไปกระทั่งจนถึงคนที่แม้กระทั่งเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่าถ้าหากว่าเขามีทักษะหรือมีความรู้บางอย่าง ที่สามารถที่จะมาเกื้อกูลกับเรามาช่วยเหลือกับเราได้ นั่นเราก็สามารถที่จะจับมือกับเขามาเป็น partner กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมาข้อที่สี่ก็คือมีไอเดียนะฮะมีความคิดสร้างสรรค์ บางครั้งบางคราวเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาอยากจะมีไอเดียทำธุรกิจแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่มีความรู้ เขาไม่มีทักษะเลย เขาจะทำยังไง นะฮะ ก็ต้องมาอาศัย connection ก่อน นะ เพราะว่าถ้าหากว่าหนึ่งเขายังไม่มีข้อที่หนึ่งก็คือความรู้ เขายังไม่มีข้อที่สองก็คือไม่มีทักษะและประสบการณ์ แต่เขาอาจจะมีข้อที่สามก็คือมี connection ก็อาศัยสิ่งเหล่านี้นะครับ มาทำการเชื่อมระหว่าง connection กับไอเดีย เพื่อพัฒนาไอเดียจากประสบการณ์ทำงานนะฮะที่ผ่านมานะครับของคนเหล่านั้นนะแล้วมาแบ่งปันกับเรา อาจจะทำให้ฝันของเรานั้นสามารถเป็นจริงขึ้นมาได้ ดังนั้นผมมีสี่ข้อที่มาร่วมกันแบ่งปันที่เราจะสามารถพัฒนาต้นทุนชีวิตของเรา ให้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรนะจำได้ไหมครับ ข้อที่หนึ่งก็คือจะต้องรู้จักพัฒนาความรู้ของเราก็คือ knowledge ต่อมาข้อที่สองก็คือจะต้องรู้จักพัฒนาทักษะและประสบการณ์ของเรา นั่นก็คือ skill ต่อมาข้อที่สามเราจำเป็นที่จะต้องสร้าง connection หรือว่าเครือข่ายของเรานะ ที่สำคัญในข้อนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆด้วย ถ้าหากว่าเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนอื่นๆ คนเหล่านั้นก็จะยินดีเกื้อกูล จะยินดีให้ความช่วยเหลือเรานะครับ และต่อมาข้อที่สี่ ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องมีไอเดีย หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ เราจะต้องหมั่นคิดสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา จะต้องปลุกไฟในตัวของเราอย่างตลอดเวลา นะฮะเป็นยังไงบ้างครับ สี่วิธีนี้เราก็จะสามารถพัฒนาต้นทุนชีวิตของเราได้แล้ว หวังว่าสี่ข้อนี้จะสามารถทำให้เพื่อนๆนั้นไปต่อยอดในการสร้างรายได้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่มีไอเดียอะไรสามารถที่จะมาคอมเมนต์หรือสามารถที่จะมาบอกกล่าวกับผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ